ผมเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่วันที่2 เวลาประมาณ 5:30 ตอนนั้นแม่ยังถามอยู่เลยว่ามึงจะออกเลยเหรอ ฝนก็ทำท่าจะตก ก็คงต้องเลื่อนเวลาออกไปอีกหน่อยแหละ และมอเตอร์ไซค์ของผมก็ถูกสตาร์ทขึ้นในเวลา สองทุ่มสามสิบหก ผมเลือกเดินทางเข้าจังหวัดปทุม อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี แล้วก็ชัยนาท จริงๆ นี่เป็นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์2ล้อ คนเดียว แล้วก็เป็นทริปแรกของผม ระหว่างทางมันก็แอบเหงาเหมือนกันนะหลังจากที่ผมออกจากจังหวัดชัยนาท ผมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง เพื่อเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ ก็นะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องฉันใด รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเติมน้ำมันฉันนั้น หลังจากที่ผมเติมน้ำมันเสร็จ ก็คิดว่าควรจอดพักรถสักแป๊บดีกว่า หนทางยังอีกยาวไกล แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และพอเริ่มรู้สึกว่าหน้าไม่สั่น ก้นไม่ชา ทุกประสาทสัมผัสเริ่มกลับมาเป็นปกติ ผมก็ออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชร สถานที่ที่คุ้นเคย เพราะครั้งก่อนผมเคยมาที่อุทยานแห่งชาติแม่วง ช่องเย็น ก็คือจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละ ข้อดีของการเดินทางตอนกลางคืนก็คือ รถน้อย และที่สำคัญไม่ร้อน แต่ทุกข้อดีย่อมมีข้อเสีย เราต้องแลกมากับทัศนวิสัยที่ค่อนข้างแย่ มืด มองทางไม่ค่อยเห็น และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้จักกับคำว่า ง่วงนอน การแวะปั๊มน้ำมันเพื่อเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าล้างตา ดื่มน้ำ น่าจะเป็นสิ่งที่คนเดินทางไกลๆมักจะทำกัน ตอนนี้จะตี 2แล้ว ผมยังอยู่กำแพงเพชรอยู่เลย ยังไม่หลุดจังหวัดนี้สักที สำหรับนักเดินทางมือใหม่อย่างผมณตอนนี้ ผมเริ่มรู้สึกท้อกับการเดินทางครั้งนี้ แต่ถ้าผมยอมแพ้ตอนนี้ก็คงจะไม่ทันแล้ว ผมขี่อยู่บนถนนหมายเลข1 มุ่งหน้าไปยังอำเภอเถิน อำเภอสบปราบ และหลังจากนั้นก็ บางคนอาจสงสัย ว่าทำไมอยู่ดีถึงมาเป็นตอนเช้า ก็เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนัก ผมเองก็เริ่มง่วงแล้ว เจอรีสอร์ทอยู่ข้างทางพอดี ก็เลยแวะเข้าพักเลย ผมออกเดินทางได้ไม่นาน จังหวัดลำปางก็อยู่ข้างหน้าแล้ว เช้าๆแบบนี้ หาอะไรกินเอาแรงหน่อยดีกว่า ระหว่างที่ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ผมก็ได้สังเกตเห็นสปอตไลท์ที่รถผม ด้วยแรงสั่นของเครื่อง บวกกับความเร็ว น่าจะทำให้น็อตคลาย แล้วก็หลุดออกมาแบบที่เห็น ต้องขอบคุณพี่ที่ขับรถ10 ล้อ ที่มีน้ำใจเอาเชือกมาให้ ไงล่ะ รอเลย ผมเดินทางต่อเข้าสู่จังหวัดลำพูน และอีกไม่นานก็
ในที่สุด
Location แรกที่ผมจะไปคือประตูท่าแพ เพราะเพื่อจะได้เจอเพื่อนที่นั่น แล้วก็ไปถ่ายคลิปคู่กับนก ก่อนที่จะเดินทางต่อไปอำเภอเชียงดาว ที่ที่ผมจองที่พักเอาไว้ ทิวทัศน์สองข้างทางที่เย็นชื่นตา กับลมปะทะหน้าที่เย็นชื่นใจ มันคงเป็นอะไรที่ perfect ที่สุดสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล่ะ แต่อากาศดีๆอยู่กับเราได้ไม่นาน ท้องฟ้าก็เริ่มรั่วอีกแล้ว แถมรอบนี้ตกยาวเลย และในที่สุดตอนนี้ผมก็ถึงที่พักแล้ว
สวัสดีครับ ผมจองที่พักไว้อะครับ
แน่นอนว่าอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เป็นที่มันเป็น
แต่พี่เขาก็ออกมาต้อนรับผมอย่างดี พาไปที่ที่พัก
ชื่อคุณเบน
เอาร่มมาให้
จองไว้วันที่
ผมยืนคุยกับพี่เขาสักพักใหญ่ๆ ก่อนที่ฝนจะตกลงมาอีกรอบ
เอ้ย
ถึงเวลาต้องเข้าที่พักแล้วแหละ สถานที่ที่ผมพักมีชื่อว่า iGarden Homestay แต่ภาษาไทยที่ผมปักหมุดไว้คือ สวนฉันโฮมสเตย์ ที่นี่มีที่พักให้เลือกมากมาย ทั้งแบบนอนเต็นท์มาเป็นคู่ หรือว่ามากับครอบครัว ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แน่นอนว่าอาหารเย็นของผมก็คงไม่พ้นหมูกระทะ บางทีการนั่งกินหมูกระทะคนเดียว ท่ามกลางวิวที่ดีขนาดนี้ มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะ และสำหรับคนที่ถามว่ามาเที่ยวคนเดียวเหงาไหม ผมว่ามันก็เหงาแหละ รู้สึกเคว้งเหมือนกันนะ แต่ทิวทัศน์ข้างหน้าผมมันสวยงามกว่า ความเหงานี่เรื่องเล็กไปเลยอะ หมดแรง <coughs> หลังจากอิ่มหมูกระทะก็พักผ่อน เพราะว่าเราเดินทางไกล ก็มีละลาเพลียๆบ้างนะ <sighs> แต่พอเห็นหมอกเห็นอะไรแล้วมันก็ฟินเหมือนกันนะ <sighs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนดี เดี๋ยวรุ่นพี่มาด้วย วันนี้คงต้องเก็บแรงไว้ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงแน่เลย